พลูคาว พลูคาวคาวตอง อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้กระสัง อุ้ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการบำรุงกระดูก และฟันนะจ๊ะ เนี่ยพลูคาว คาวตอง เขามีงานวิจัย เขาเอาไป เอ่อเขามีงานทดลองเกี่ยวกับ การ ที่ เกี่ยวกับทำลายเซลล์มะเร็ง เออ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง วิตามินซีสูง เพราะฉะนั้นเขาเอาไปสกัด เป็น เป็นยา เป็นเม็ด เป็นน้ำได้ เพราะฉะนั้น ใครสนใจก็ไปหาซื้อติดต่อซื้อขายที่ช่องน้องยาได้ น้องยาให้เรามา เดี๋ยวเราจะต้องขยายให้ดีๆ กินสดๆก็ได้ เนี่ยสรรพคุณดีมาก เพราะฉะนั้นต้องหามาปลูกกันนะจ๊ะ เริ่มโตแล้วเดี๋ยวหาหม่องก่อน หม่องก็ไม่ค่อยจะมี ใครเคยกินกระสัง กินแล้วก็จะติดใจนะจ๊ะ มันมีรสเผ็ดร้อนหน่อย แต่อร่อยดีสำหรับคนที่กินเป็น หามาปลูกกัน เดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยนะ น้องยาเกษตรพาเพลินให้มาพร้อมกับ เอ่อขยง แต่ขยงไม่ค่อยจะงาม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยบำรุง ไปหาไปหาซื้อติดต่อที่ช่องน้องยาเกษตรพาเพลินนะ พามาดูพลูคาวคาวตอง หลายคนยังไม่รู้จัก คนไหนที่รู้จักเขาก็จะเลื่อนผ่านไปเอง สรรพคุณดีมาก ประโยชน์เยอะด้วย เพราะฉะนั้นไปหามาปลูกกัน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน สู้ไปด้วยกัน อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปวนไปแบบนี้แหละ นะ เดี๋ยวเราก็ต้องอัดเป็นคลิปสั้นนะเนี่ย แค่นี้นะ